สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรานะคะ SISSY GO ROUND ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่เนยวัดพลูแล้วก็พี่ทีติวเตอร์นะคะที่ อี พี หก กันแล้วค่ะสำหรับเรื่องพี่จะตีนะเนยนะคะยัง on air อยู่นะคะ สามารถติดตามดูนะคะได้ทางช่อง สาม เอช ดี นะคะ ทุกวันศุกร์เวลา ห้าทุ่ม ถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทัน ห้าทุ่มนะคะก็ ห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยจะมีให้ดูทาง AIS Play เนาะก็ไปดูกันได้ค่ะ ถ้าใครไม่อยากดูอยู่ที่บ้านคนเดียวนะคะ ก็มาดูพร้อมๆกับพวกเรานะคะกับ SISSY GO ROUND นะคะเราจะมาหัวเราะไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เอ็นดูในความรักของพี่เนยพี่ทีไปด้วยกันนะคะสำหรับช่วงนี้เนาะมันก็เข้าใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็พวกเรานะคะ มีกิจกรรมดีๆนะคะ อยากจะมากิจกรรมดีๆ จริงๆก็คืออยากจะแบบว่า
กิจกรรมกระชับมิตรในครอบครัววัดพุ
ใช่อยากจะแบบ อยากจะแบบสนิทกับทุกๆคนที่ที่มาติดตามช่องแบบดูพวกเรา react นะคะ ให้ได้มากที่สุดด้วยแหละ ก็เลยอยากจะแบบว่าส่งของขวัญไปให้ทุกๆคนนะคะ แต่ว่าก็พยายามคิดหาวิธีการก็เลยได้มาวิธีหนึ่งเนาะถ้าใครนะคะ แบบเอออยากจะแบบทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ส่ง ดี เอ็ม เข้ามานะคะใน ไอ จี นะคะของพราวหรือของพลอยก็ได้เนาะที่มีขึ้นไว้ให้นี่นะคะ ส่งพิมพ์เข้ามาว่าครอบครัวซิสซี่ไม่ทิ้งกันนะคะ เราจะไม่แพ้ครอบครัววัดพุอย่างเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับทุกท่านที่ส่งเข้ามานะคะ ทางพราวกับพลอยเองนะคะ ก็จะมีขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ อยากจะส่งมอบให้นะคะ เป็นของขวัญวันปีใหม่สำหรับทุกๆท่านค่ะ ยังไงก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year กันไปล่วงหน้าด้วยนะคะ
เดี๋ยวขอทวนประโยคอีกครั้งนะคะ สามารถ ดี เอ็ม เข้าใครก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องกด follow ก็ได้เนาะ
อืม
ก็คือแค่ ดี เอ็มเข้ามาค่ะ
ดีเอ็มมาได้เลย
พูดประโยคว่าครอบครัวซิสซี่ไม่ทิ้งกัน
มาตอนนี้นะคะก็คือโอ้โหน่ารักกันเนาะเขาได้ไปกินไอติมกะทิด้วยกันแล้วนะคะเราก็อยากจะไปกินไอติมกะทิบ้างนะคะเดี๋ยวจะไปตะเวนหาก่อนเนาะวอทอเนาะเจอกันวอทอนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่าพี่ทิจะรับมือกับเนยยังไงแล้วการเรียนมันจะไปต่อเนื่องนอกเหนือจากสูตรคูณบ้างไหม
อืม แล้วพิธีก็กลายเป็นพิธีวัดพุไปแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาอยู่ด้วยกันนะคะกับพราวและพลอยวัดภูค่ะไปเจอกันหน้าวัดภูเลยเริ่ม
ไป โห นี่พี่เนยต้องทำอย่างนี้ทุกวันนะเนี่ย
ดลให้มาพบกัน
เขาถนัดแล้วไง
ทันใดอยู่กันแสนไกลผมลิขิต
ฉันเขินกับเพลงนี้จังเลย
ที่ใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ
ยายทีวัดพุ
เออ
น่ารักจังเลยเพลงที่วัดภูอ่ะ
ยายทีวัดพุ
<laughs> นาฬิกาปลุก
ถึงขั้นฝัน
ฝันไปนี่เอง
ใช่เปล่า ชุดนอนพี่ทีน่ารักทุกชุดเลยอ่ะ
อืมชุดนี้น่ารัก
ฮัลโหลนิดหน่อย
หน้าหอ เดี๋ยวนี้
ฮะ อะไรนะนิดหน่อย
หน้าหอ เดี๋ยวนี้ ข้อความจากพี่เนยฝากไว้ ให้โทรหาพี่ทีตอนเจ็ดโมงตรง หน้าหอ เดี๋ยวนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ โหแล้วนิดหน่อยก็คือ
ที่เขา save ชื่อนี้หน่อยว่าอะไรนะนิดหน่อยลูกปลาติ๋มเหรอ
นิดหน่อยลูกป้าติ๋ม อืมใช่อืม
ไม่เข้าใจแฮะ
พี่ทีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็โดนดุหรอก
กี่โมงละ
แต่งตัวน่ารักจังเลยพี่ทีเป็นคนเหนือแน่เลยอ่ะ
เก้าโมง
เนี่ย
โอ้โห
อุ้ย
เนี่ยจะไปเอาหมวกกันน็อกใช่ เยทีวัดพุ
ไม่ได้ฝันไป
เราให้เวลาเธอสองนาทีนะถ้าเธอช้าเนี่ย เราไม่รอนะ
อ่ายิ้มเลยดิ
งั้นเราช้าแล้วกัน
โอ้โห ไม่ทันแน่เลยอ่ะเพราะว่า พี่เดินช้ากว่าพี่จะขึ้นห้องกว่าจะเปิดประตูกว่าจะ
นี่ที่เราบอกเราจะไม่รอเนี่ย คือเราจะลุกไปลากเธอมาซ้อนท้ายเราแบบเจ็บๆ
ก็คือจะขึ้นดีๆแล้วเจ็บตัว
เออ
ถ้างั้นเดี๋ยว
จะก็ดีๆจะขึ้นพร้อมน้ำตา
พี่รีบให้แล้วกัน
น่ารักอ่ะเอ็นดูอ่ะ
เนี่ยแน
เนี่ยแน่
่
เออถ่ายพี่เนยทีไรออร่ามาทุกทีนะ
เร็ว
อืม โห สงสัยออร่าบุญ เขาเป็นเนยวัดพุไง
เป็นเด็กมานานด้วย
โชคดีนะเนี่ยวันนี้เธอไม่มีเรียนอะ
จานไม่น่ายกคลาสเลย
แต่ถึงมีเรียนเนี่ย ยังไงเราก็จะพาเธอโดดอยู่ดีอะ
อ้าว
จะพูดเพื่อ
เธอว่าไงนะ
พี่บอกว่า พี่ขอจับเสื้อ พี่จะล่วง
ก็ยึดเราไว้แน่นๆดิ เราให้
เออ
โอ๊ย หนูไม่ไหวแล้วค่ะพี่เนยพี่ทีเป็นไงไม่รู้แต่ตรงเนี้ยจะตายละตอนเนี้ย
อืม
วัดอีกแล้วเหรอ
ขอเป็นพาวัดภูได้ไหมล่ะพี่เนย
เธอกลัววัดเหรอ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้
ฮะ
ทำไมอะ
เราจะเป็นพาได้ไงไม่ได้ ไปเล่น
นี่
ฮะ
รู้ไหม
พูดเลย
ขอเป็นพาวัดภู
ตอนเนี้ย เธอสายมากแล้ว
พาวอ๋อนี่ว่า
เราปลุกเธอตั้งแต่โมงหนึ่งละ ดูดิตอนนี้กี่โมง ดูดิ
ดูดิกี่โมง
ลงมา
ไม่ อืม
เฮ้ย ลงมา
เฮ้ย
เร็ว
โคตรดุเลย
ไป นี่ เสียงมันดังมากขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เกเวอร์
จะไปกันว่าจะไปกัน
ลุย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหลังคือพวกเรา
คือฉัน
ถ้างั้นน่ะ เนยไปทำกิจกรรมของเนยได้เลยพี่แยกไปเองก็ได้
เธอจะไปไหนอีกฮะ
เอ อเขามาทำบุญร่วมชาติกันเนี่ย
อืม
เธอไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรืออะไรทั้งสิ้นนี่ เป็นสิ่งที่แก๊งเราต้องร่วม
โอ้
คือ พี่ไม่อยากมานั่งเล่นอะไรด้วยหรอกนะแกงเกิงอะไรเนี่ยพี่หิวข้าว
นี่ เธอดูถูกพวกพ้องเราเหรอ
เออ
เอาอะไรมาเล่นๆนี่เราจริงจังมากนะ
เออ
เธอช่วยจริงจังกับเราหน่อยได้ปะ
เออ
ก็พี่หิวข้าวอะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
เสร็จงานนี้เดี๋ยวพาไปเห็นปะ
งงแงมาก
ก็คนมันหิวอ่ะ
โมโหหิวโมโหหิว
ยิ้มเข้าไว้
อ่ะ มาเวนี้ก็หายหิวก็ได้วะ
วันนี้เป็นวันดี ทำตามที่เราบอก แล้วชีวิตเธอจะไม่ยุ่งยาก
ขอร้อง
ลุย
ลุย
โอ้โห
ลุยยังไง
จังวันรอยีนั่นอย่างนานเลย
นี่แหละนี่แหละ
ไปก็เป็นไง
ผู้หญิงสองคนนี้แหละ
อย่าบอก
อย่างเนยวัดผู้เนี่ยนะ จะเต้นอะไรแบบนั้น
อืมอยากเห็นเหมือนกัน
ไม่หรอกมั้ง ไม่รอด
ไม่รอดเออเออสเต็ปเทพแล้วเออ
หมดกันเนยวัดพุ ต่อไปนี้ใครจะกลัว
อ่ะเต้นอย่างเงี้ยคนเลยกลัว
เออ เหนื่อย
นั่นไง
ค่าเยอะ
จะอะไรกับผมอีกล่ะ
นี่
ไปงานบวชไม่เห็นเคยเจอแก๊งแบบนี้เลยเนาะ
ก็มีอยู่นะ
เร็ว นี่เทล
ไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเรานำ
ไอ้เฮ้ย
เพราะเราคือ
เราอยู่หน้าเลย
สุดจัดไปเลยครับเนย
พี่เต้นไม่เป็น
ก็เราติวให้อยู่นี่ไง
ท่านี้ได้นะ
ที่เราไม่ถนัดเรียนเนี่ยเธอยังตื้อติวเราเลย
เออเอาดิ
เออ
แลกกัน
ต้องแลกกัน
ขยับแขนและขาของเธอเดี๋ยวนี้
ขยับแขนละค่ะ
ขาก่อน
<laughs> ตีขา
แขน เร็วดิ
ดุจังอ่ะ
เธอจะเกาไว้เพื่อ
เออ
ดูดู เนี่ยเห็นปะเห็นปะทำได้ไหมทำได้ไหมอย่างเงี้ย
เออ
นี่อย่างเงี้ยทำได้ไหมเด้งขึ้นมาแรงๆ
เออได้ให้มันแรง
แรงแล้วนะเนี่ย
ถ้าเธอไม่ทำเนี่ยจะให้เธอวนไปเรื่อยๆเงี้ยไม่ต้องไปไหน
ๆเขาอยากให้แบบพีมีส่วนร่วมกับเขาไง่
เออ ใช โอเค เป็นไงเข้ากับพี่เนยได้ไหม
อันนี้ อันนี้ก็แรงเกินเพลงเลยไหน
เฮ้ย แม่นี่ไปโดนตัวไหนมาวะ
แม่นี่ไปโดนอะไร
ดียับเลยอะ
แม่นี่ไปโดนตัวไหนมาเออ แต่รองเท้าพี่ทีเขาเข้ากับงานอยู่นะ
เออ เอาแล้วไงยายนี่
อืม
ชักจะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย ยอดมากยายติวเตอร์
หัวใจของหนู
จังหวะตกหลุมรัก
เออยกนิ้วยกนิ้ว
เอ อ
งั้นแน่
โอ้ยน่ารักอ่ะ เออทำให้ทีได้กล้าขึ้นด้วยนะ
อืมอืม
ทำได้ดีเลย ยายดีดเด้ง
ยายดีเด้ พี่ก็ทำได้นะคะเนย
เมื่อกี้ฮะ นี่มีมีมีตรงนี้ด้วยนะ นี่นี่นี่
เออ
ยอดยอด
ไปล้อเขาไปแซวเขา
แต่เขาก็ไม่กล้าทำอีกหรอก
พี่หิวข้าวจริงๆนะเนี่ย
ก็รอเราได้ตังค์ก่อน แล้วเดี๋ยวเลี้ยงเอง แต่ตอนเนี้ย
โทษนะ
ตั้งใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อน
เออ
สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่ หมายถึง เนย หรือว่าหมายถึงอะไร
เอ้ยหยอดเหรอ
ในวัดในวาอย่าไปเจอไปเจอให้มันมาก
เออ
เอ้ย
เดี๋ยวบาปกินหัว
แซวเล่น
เดี๋ยววัดเดี๋ยวว่าอย่ามาจะมาเจอแค่ใจเปล่า
เขาพกร่มมาเขาจริงจังกับการมาเก็บเงินแค่ไหน อุ้ย
โอ้ย
ขอบคุณ
พร้อมนะ
เขินเนาะ
อืม
ในวัดในวาอย่ามาเจอมาเจอให้มันว่างานบุญนะเนี่ย อืม อืม
อืมไม่ทันเลยนี่คือฉันตอนไปเก็บ
พี่ทีเขาเป็นคนช้าๆไงเนาะ
อืมอุ้ยได้เมื่อกี้มือจับได้หนึ่งอัน
เขาโดนเหยียบมือ อันนี้คือคือเธอเหรอพี่ทีคือเธอเหรอ
เออฉันอยู่สภาพนี้เลยอะ
ฉันคือพี่เนยที่พกลงไป
<laughs> จริงเหรอ อ๋อก็ว่ากลับจากงานบวชทีไรรวยทุกทีเลย
นี่
โรแมนติกไปด้วยเอาเก็บเงินไปด้วย
มัน ฉันปวดหัวมากนะ กับความโรแมนติกแบบนี้ ขอร้อง
ไม่คิดเลย ว่าคนอย่างเนย จะรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นด้วย
หรอมันเป็นอย่างนั้นหรอ
มองลองมองให้กว้างๆดู
หลบไปก่อนเถอะ
ขอบคุณนะ
มองภาพกว้างก่อน
หลบไป
อ่ะคือหลบไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หน้าพี่เนยแบบหลบไป
เฮ้ย หลบไปดิวะ ถ้าไม่เอาเราจะมาบังเพื่อ
ช็อต feel เลย
โทษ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 
เป็นไงล่ะโรแมนติก
ขวางทำไมวะ
ขวางทำไมวะ
เราร่มอย่างใหญ่โอ้โหพ่อ
เออ
แล้วก็ไม่มีใครกล้าว่าด้วยไง
เออนี่ถ้ามันต้องมันต้องยืนสวยๆแบบนี้มันก็รับอย่างเดียว
เราก็นึกว่าจะมาช่วยซะอีกอะไรวะ
หวังเยอะอะเรา
เราคิดไง เราเริ่มคิดแล้ว
ในวัดในวาในวัดในวานะพี่ที
หื
เอ้า
เอา
มเอาเรา
สงสา
เดี๋ยวนะ
ร
รองเท้าไปไหน
เดินกลับไงวะเนี่ย
น่าสงสารนะเงินก็ไม่ได้รองเท้าหาย
ข้าวก็ไม่ได้กิน
เฮ้ยเนย นายเอาไง ไปกินเตี๋ยวป่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาไอ้ยายติวเตอร์อะไรนั่นก่อนนะ พวกนายร่วมไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
พวกนายล่วงไปก่อนเลยน่ารัก
ให้เราช่วยหาเปล่า
คำคำพูดคำจาเขาก็ยังแบบ
ไม่ต้องอะแม่นี่เรื่องเยอะเดี๋ยวจัดการเอง
ไม่นี่เรื่องเยอะจัดการเอง
เอ้ย ว่าแต่สรุปแม่นั่นเข้าแก๊งเรายังอะ
เรียบร้อย
แม่นั้น
มันจะไหวไว้เนย เอาคนแบบนั้นเข้าแก๊งวัดพูอะรู้ถึงไหนอายถึงนั่นนะเว้ย
สีสันใหม่แก๊งเราอะคิดแล้วหนุกเด
หึ
ฮะ
คนนี้คือคนที่ไปช่วยแม่
เออ
เออคิดแล้วหนุกดี
ติ๋มปะ ผู้หญิงอะเหมือนที่ยืนที่ยืน
นายว่าไงเราก็ว่างั้น
เหมือนจะเหมือน
เออ
เห็น
จะเลย
เดี๋ยวๆขับรถดิ
เหตุการณ์
เหมือนจะเลยแต่ใช่ใช่ไหม
น่าใช่
ใครวะเนี่ย
เออเออไม่ได้นะ
ตอนนี้รอใครอ่ะ
รอยีติวเตอร์นั่นก่อนอะ
อ่า อย่างนี้นี่เอง
นั่นแน่
นี่ยิ้มอะไรเจ๊แววฮะ
เจ๊แววเจ๊แวว
แล้วไปแกล้งเขาทำไม
ตอนแรกเนี่ยก็รำคาญนะ แต่หลังๆก็หนุกดีหยุดไม่ได้ละ
หยุดอะไรไม่ได้เออหยุดแกล้งไม่ได้หรอ
เอ้ยอีเท
ในวันในวาฉันก็จะพยายามสำรวมให้ได้มากที่สุด
ไม่ทัน
<laughs> ได้รองเท้ายัง
โอ้พี่เขาพี่เขาไม่กลับนะ นี่ว่าแอบกลับไปละ
นี่ใส่รองเท้ามาข้างเดียวเองเหรอ บ้าหรือเปล่า เด็กแนวใช่ไหม ตามสายเธอไม่ถูกเลยว่ะ
สงสารพี่ทีอ่ะตามใจไม่
ไม่เข้าใจทางนะ อะไรเนี่ย
ปกติก็ไม่น่าจะมีใครเอาไปป่ะแค่ข้างเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ได้ครับเดี๋ยวหาซื้อใหม่เอา
ไม่ทันได้พยายามหาเลย
อืม
ก็หากันมาพักหนึ่งแล้วนี่ไง
พี่เนยเนี่ยเขาเชื่อในเรื่องความพยายามนะ
ตรงนี้ก็ไม่เจอ
สังเกตเขาพูดหลายรอบแล้วเรื่องนี้
รอบๆก็ไม่มี
เธอคงคิดว่าจะใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วอะไร
บัวเราไง ดอกบัวเราอะจำไม่ได้เหรอ ไอ้แตงอ่อนเลย
เออแตงอ่อน
ก็ถ้าไม่ซื้อแล้วจะให้เอาอะไรใส่อ่ะ
ฉันเขินรอแล้วนะ ฉันยังไม่รู้หรอกว่าเนยจะประดิษฐ์อะไรให้ รองเท้าตัดส้น
ใส่ก็คือรู้เลยว่าเอามาจากวัด
เราเป็นพยานให้ว่าไม่ได้ขโมย ก็ใส่ไปก่อนซื้อใหม่ค่อยเอามาคืน
แต่นี่ก็
เนี่ย
เป็นนี่ก็กล้าไม่กล้าใส่
มันจริง
แบบ ใจมันบาปไปแล้วครึ่งหนึ่งอะ
เออ
แต่สภาพส้นเปลือยอยู่ดิ
กับผมนายทิวาอนันต์ภูชัยขอยืมรองเท้าแตะห้องน้ำวัดวัดอะไรนะ
เธอก็พูดรวมๆไปดิ ท่านรับรู้หมดละ
ขออนุญาตยืมรองเท้าแตะห้องน้ำวัดรวมรวม
ฉันปวดหัวมากนะที่
เนี่ย
ฉันเป็นพี่เนยฉันก็ตีเธอเหมือนกัน
เธอจะไหว้อะไรนักหนาเนี่ย
เออ
ดุจัง ตีตูดด้วย รองเท้า
รองเท้ามันไม่ถึงส้นนะ
รองเท้าต้องเดินต้นอะรองเท้าเดินต้น ดูดูขยงขยงนะน่ารักอะมันต้องอย่างเงี้ย
เดี๋ยวทำรองเท้า แน่นอนเดี๋ยวต้องมีคนรู้ว่าจากวัดมา
ถอดไหม เราจะอุ้มเธอไปส่งที่หอนะ
ว้าย
จะได้ไม่ต้องเดินเนี่ย
เออพูดถึงก็ ใส่สบายดีเหมือนกันนะคู่นี้ งั้น ทานแล้วนะ
เธอจะบอกเพื่อ จะกินก็กินไปดิใจเย็นนะเดี๋ยวติดคอ
อืม
อืม อร่อย
พี่เนยภูมิใจ
ช่วยไหม
แน่แน่
สั่งเลยปะจะได้ไม่นาน
พี่ครับขอบคุณเดิมอีกถ้วยครับ
ได้ครับ
เอาของตัวเองให้ก่อนได้เลย
นี่เราไม่ต้องจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวจริงๆหรอสงสารเขานะคนทำมาหากินน่ะ
เธอจะจุนเรื่องคนอื่นเพื่อ
นี่พี่ไม่คิดว่าเนยจะขนาดนี้นะไม่ได้ดูเท่เลยเอาเปรียบคนอื่นแบบเนี้ย
อ้าว จ่ายไปหลายเดือนเออ
เวลาที่เธอไม่รู้อะไร อย่าพูดดีกว่า มันไม่เท่
อุ้ย ก็เล่าให้ฟังสิ
น่ากลัวมากอะ สายตาแบบกูโดนเตะแน่ๆเนี่ย จ้องใกล้ๆแบบนี้เลยนะ
แล้วทำไมไม่หนีออกมาก็ห่างออกมาดิ
กูอยากทำอย่างนั้นจะแย่แล้ว แต่แม่น้องก็ดิเขาจ้างกูแล้วอีกอย่าง กูก็ดันสัญญาไปแล้วว่าจะติวให้จบ
มึงเชื่อกูมึงกลับคำแล้วเลิกสอนเลย
ไม่ใช่พิธีอ่ะ
แต่พวกมึงยังไม่รู้ใช่ไหม ว่ากู เข้าแกงวัดภูแล้วฮะ
อะไรนะ
กูก็เลย มีนามสกุลติดชื่อแกงว่า ทิวัดภู ทิวัดภู ดูเท่ไหม โอ้โห
มึงเท่บ้าอะไรวะไหนบอกกูฮะ
แล้วเข้าเพื่อ ฮะ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
กูไม่ได้
เอางี้ไหม
แต่เมื่อกี้กูดูภูมิใจนิดนึงไง
ไปคุยกับป้าติ๋มกันเว้ย นะน่าจะคุยไม่ยาก
ไม่แล้ว นิดหน่อยไหม
นิดหน่อย สวัสดีนิดหน่อย
พี่เนยกำลังไปหาให้รอที่หอ
ฮะ
อย่าไปไหนโทรศัพท์พี่เนยไม่ได้เติมตังค่ะ แล้วพี่เนยก็ไม่ยอมพก อาจจะเจอนิดหน่อยโทรหาบ่อยหน่อยนะคะ
โอ้บ่อย
ก็รู้สึกว่าช่วงนี้พี่เนยดูติดพิธีวัดภูมากเลยนะคะ
ฮะ
แค่นี้ก่อนนะคะ
พี่เนยดูติดพิธีวัดภู
หนูใส่ตาใส่ตาพี่ดี
แอบดู
มึงไม่เห็นหน้ากูอย่างที่มึงบอกเลยอะ
แล้วยังไงอะออกไปเจออะไรบ้าง
อืม
เขาจะมาให้มึงติวอะไรหรือเปล่า
อืม
ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง
รองเท้า
อุ้ยซื้อรองเท้ามาให้แน่เลย
พูดถึงทรงผมนี้ว่าให้มึงทำอย่างเฟี้ยวเลยว่ะกูอยากเข้าแก๊งวัดพูบ้างอ่ะเป็นแบบโอ้ย
เครียดอยู่ใช้เวลาไหมเนี่ย
เอ้าก็กูอยากเข้าแก๊งจริง
อยากเข้าแก๊งจริง
อยากทำ
ได้เหรอวะ
ไปเถอะไปเจอหน่อยนิดนึง
โอ้โหมาทางแก๊ง
นี่แก๊งเพื่อนเธอ
เออใช่ใช่เนี่ยกำลังทำรายงานกันอยู่ วุ่นๆเลย
ไม่สะทกสะท้านด้วยนะ
อืมนี่
ไม่ใช่รองเท้าให้
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนแต่มีการบ้านตอนไหนว่างเธอก็ทำนะงั้นโจทย์อยู่ในแผ่นนั้นนะ
แล้วเพื่อนคืองงอยู่
เดี๋ยวนะแบบนี้ไม่ได้นะพี่ไม่ทำให้แม่เราจ้างพี่มาสอนไม่ได้จ้างมาทำการบ้านให้
เออ
แบบนี้มันผิด
ดูหน้าเพื่อนพร้อมสู้
เพื่อนแบบอืม
ค่าจ้างทำการบ้านเท่าไหร่
ค่าจ้างทำการบ้าน
แพงกว่าเหรอ
แพงกว่าเหรอกูงงละต้องใจเย็นต้องใจเย็น
แล้วมันต่างกันยังไง
เออหน้าเพื่อนแบบ
เราทำเพราะเธอสอนส่งครูเราได้คะแนนกับเธอทำเองเลยส่งครูเราก็ได้คะแนนจะเสียเวลาหลายต่อเพื่อ
แล้วเนยจะได้อะไร
ได้คะแนนเนี่ย
ไม่ได้ความรู้อะไรติดตัวเลยนะ
ความรู้อะไรของเธอคือจะให้มานั่งท่องไอ้สูตรครูเลยเนี่ยนะแล้วเธอซื้อเครื่องคิดเลขมาเพื่ออะไร
เออเอาอีกหน้าเพื่อนคือแบบเอางงละ
ผมเองก็สับสนเหมือนกันไม่รู้ว่าจะตอบกลับไปยังไงดี
ถ้าตอบเราดีเราจะยอมทำไอ้นี่เองโดยที่ให้เธอสอน
เออ
กูว่าไปเถอะอย่าไปคุยต่อเลยน้องเขาดูไม่น่าจะเข้าใจอ่ะ
ไป
ยี่สิบเอ็ดคูณสามสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่
เจ็ดร้อยสิบสี่ไง
เมื่อกี้เนยเป็นคนตอบพี่ด้วยเสียงของตัวเองนี่เครื่องคิดเลขไม่ได้พูดกับพี่หมายความว่าเครื่องคิดเลขสอนเนย
โอ้นั่น
แล้วเนยก็จำเอาคำตอบมันมาตอบพี่อีกทีถูกไหมถ้างั้นพี่ก็ไปตอบแทนเนยไม่ได้เนยต้องจำไปตอบครูด้วยตัวเองไง
เออ
แถเก่งนะพรุ่งนี้สี่โมงเย็นที่วัดพุเธอก็มาสอนเราแล้วเราจะจำจากเธอมาตอบในนี้เอง
นี่อย่างเท่จากคนผิดกลายเป็นคนเท่ได้ไงเอ่ย <laughs> งงละ
อย่าเครื่องคิดเลข
ฉันว่าเพื่อนงงอยู่นะ
เออ อะไรวะเนี่ยเพื่อนกูเพื่อนเครื่องคิดเลข
ยายนั่นยายนี่เอ๊ะยังไงนะ
เด็กมสี่จริงไหมนะ แล้วเพื่อนคือ ถือไม้กวาดมาจริง
ที่เขาก็มีความอยากเอาชนะอยู่นะ
ได้เริ่มกันสักที ยังไงก็สู้ๆนะ พ่อหนุ่มน้อยที่ชื่อว่า เนยวัดพลุ
เขาอยากให้เด็กได้ไงใจแบบใจคนสอนอะ
ให้ตัวเองตอน ตอนนี้ให้ตัวเองก่อน อินเสิร์ตเพลงงานวัด งานถนัดเลยเต้นหน้านาคนะคะ หนุกอ่ะอยากดูต่อแล้วอ่ะ
พี่เนยรุกพี่เนยรุก
เนยเขาเป็นคนน่าเอ็นดูนะหมายถึงว่าเขาแบบเขาเป็นคนต้องมีเหตุผลอะให้เขาอะเหมือนแบบยังเด็กไงยังเด็กวัยต่อต้านอะต้องมีเหตุผลดีๆที่เขาเถียงไม่ออกอะเขาถึงจะแบบ
เออเออ แต่เขาก็พร้อมรับฟัง
ส่วนเพื่อนพี่ทีก็คือพร้อมต่อยเนยมาก
เออแต่รู้สึกว่ามันจะแบบพอทีเอาเพื่อนมารู้สึกว่าระหว่างทีกับพี่เนยคือจะมี boundary นิดนึง
อืมอืม
ไม่แบบมวลไม่เหมือนเดิมอะมวลไม่เหมือนตอนอยู่กันแค่สองคนหรืออยู่กับแกงวัดพลุ
นี่คิดว่ามันเป็นเพราะแบบพอมีเพื่อนของพี่ทีอยู่หลายล้อมอะวัยมันเกิดความต่างของวัยขึ้นอะเพราะว่าจริงๆแล้วทีเขาโตกว่าเยอะไง
เออ เออ
แต่แบบที่ผ่านมาคือเขาอะด้วยความที่เขาเป็นคนนุ่มๆนิ่มๆอะเขาก็เลยจะโดนเหมือนแบบพวกเนยอะ
เหมือนโดนข่มอยู่เออ
ดึงเออโดนดึงให้มันอยู่วัยวัยอยู่ตรงนั้นอะแต่พอมันมีเพื่อนที่วัยมันใช่อะ
โดนแบบทำให้เขาดูตัวเล็กเออ อืม อืมอืมอืม
ความแบบแข็งแรงดูความทะมัดทะแมงดูอะไรมัน
อืม
ก็เลยดูเหมือนแบบความมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าทีอยู่คนเดียวอ่ะชอบพี่เนยอยู่กับพี่ทีมากกว่า
แต่เนี่ยรู้สึกว่าพี่เนยพยายามที่จะให้พี่ทีเริ่มมาเรียนรู้ความเป็นตัวเองให้แบบเหมือนค่อยๆเบรนเข้าหากันอะแล้วตัวเองก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างถ้าเกิดจะเริ่มเรียนรู้พี่ทีอะไรเงี้ยชัดพี่เนยจีบอยู่
พี่เนยชอบแล้วค่ะอย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองเหมือนที่พวกเราชอบพี่เนยแล้วเราก็ไม่ปฏิเสธหัวใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> ในวันในวันเก็บอาการหน่อยดิโอ้โห
แล้วคนทางแกงรู้คนทางแกงรู้หมดว่าตอนนี้พี่เนยจีบคนนี้
นี่คิดว่าแบบมวลมันออกแล้วทุกคนก็คงจะเอ็นดูความพี่เนยว่าแบบเออคิดว่าพี่เนยเขายังไม่ได้แบบพูดหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า reaction ของเขามันออกคือเขาทำอะไรที่มันต่างไปจากตัวเขาปกติอะไรเงี้ย
อืม อืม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 
ทุกคนน่าจะสังเกตสิ่งนั้นก็เลยแบบ
แล้วพี่เนยเขาเขินชัดนะอาการเขาออกว่าเขาเขินนะในบางจังหวะเวลาเพื่อนแซวแล้วเขาแบบ
แบบ เวลายิ้มเวลาอะไรเงี้ย
เออเออเออแต่ว่า อี พี หน้าเมื่อกี้เห็นว่าจะไปจีบแพมอีกจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่
ไม่คือตอนนี้คิดว่าเขาเอ็นดูพี่ทีมากๆแต่ว่าเขาคงยังคิดว่าเขาอะ
ชอบแพมอยู่
ชอบแพมอยู่ด้วยความประทับใจอะไรบางอย่างที่เราจะได้รู้ใน อี พี หน้าว่าแบบแพมทำอะไรหนอถึงกุมใจเนยวัดพลูได้อยู่หมัด แล้วเดี๋ยวแต่ว่าคือความสัมพันธ์กับแพมมันไม่คืบหน้า
อืม อืม
แต่ว่าในขณะที่คนที่เขาเอ็นดูอยู่ข้างๆตลอดเวลาใจมันผันป่วนละ <laughs> น่ารักมากอีกแล้วโอ้โหคือชอบผู้ชายแบบพี่เนยมากเลยอ่ะดูดูแบบ
อื ม ไม่
แต่เรา
พูดตรงนี้ว่าไม่มันชอบน้องตา <laughs> ไม่จริง ไม่ได้ชอบชายดูดูไม่ได้ชอบแบบแก๊งเกิงอะไร
ชอบชอบน้องต้าแล้วก็ยิ่งชอบน้องต้ามากขึ้นไปอีกพอรับบทพี่เนยเพราะว่าแบบรู้สึกว่าผู้ชายแบบพี่เนยเป็นผู้ชายที่แบบน่าชอบอะน่าชอบอะเออเพราะว่าแบบเราเราเป็นสายนั้นเราเป็นสายเต้นหน้านาคไงแต่พี่เนยเขาจะชอบแบบสไตล์พี่ทีไง
ในเวอร์ชันพี่เนยเออ มีเสน่ห์อ่ะเออ เออ
ซึ่งเราไม่ใช่ไง
เอออ่ะสมมติมีทั้งพลอยมีทั้งทีพี่เนยก็ไม่มองพลอยอยู่ดีเออ
เขาก็ไม่เลือกเราเขาเลือกพี่ทีไง
เราไม่เราไม่ใช่สเปคเขา
เพราะเรามันห้าวเป้ง
เราคือแก๊งเขา
เรามันสู้อ่ะเราแบบว่าไงอ่ะ
เออเราเป็นหนึ่งในแก๊งเขา
ใช่ไง
อืมไม่สามารถมาเป็นเยพลอยได้
เรามันคือทิวอะ
<laughs> ลูกเพ่
เฮ้ยบัฟฟาโล
ลูกพี่มาช้าจังเลยอะ
แล้วเรารู้คำเดียวกัน เรารู้คำเดียวเหมือนกันเลยโอ้สนุกมากๆนะคะก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันไปจนจบเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขำกันไปจนกากๆไปเรื่อยๆเลยนะ
อ่ะ อืม มีปมนิดหน่อยนิดหน่อยตอนนี้ก็มีปมร้านก๋วยเตี๋ยวทำไมพี่เนยไม่จ่ายเงิน
เดี๋ยวเราน่าจะต้องได้รู้ความลับของวัดพุแหละว่าแบบแก๊งนี้เขาทำอะไรกันเขาทำไมสรุปเขาเป็นคนดีจริงไหมหรือเขามีอะไร
แล้ว อืม แก๊งแก๊ง อืม เออหรือว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่แบบเป็นอันธพาลเออ
หรือว่าจริงๆเขาก็คือเป็นอันธพาลนั่นแหละ อะไรเงี้ยแต่ดูหน้าพี่เนยเราไม่ไม่น่าใช่
เออแต่ดูทรงไม่น่าไปเต้นจีบผู้หญิงด้วยเพลงพรหมลิขิตไม่น่าเป็นอันธพาลแต่ก็ไม่แน่ไงทำไมทุกคนถึงกลัวกันขนาดนั้น่อะไรเงี้ย
อะ ใช เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าปมสิ่งนี้มันจะถูกเปิดเผยขึ้นไหมว่าความลับของวัดพลุแล้วจริงๆคืออะไร
อืม นี่แอบสงสัยตอนแรกอะคุยกับพลอยมาหลาย อี พี แล้วพ่อพี่เนยหายไปไหนแล้วก็แวบขึ้นมาว่าเอ๊ะหรือว่าพ่อพี่เนยแบบเป็นแบบเป็นพระอยู่ในวัดคนเลยเหมือนเกรงกลัวอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนคุมวัดเป็นเจ้าอาวาสอะไรเงี้ย
ฟิลลูกเจ้าอาวาสเนี่ยหรอ
ปะ
ไม่น่าใช่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็มั่วๆคิดคิดไปก่อน
นี่คิดว่า นี่คิดว่าไม่ใช่แต่ก็
คิดว่าพ่อไปไหน
ก็รอดูอ่ะคิดว่าพ่อน่าจะเคยเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรอย่างงี้เหมือนกันแล้วก็แบบอาจจะเกิดเหตุอะไรบางอย่าง
อ๋อคือคิดว่าไม่อยู่แล้ว
ในในแถวนั้นอ่ะคิดว่าไม่อยู่แล้ว
คนก็เลยยังเกรงกลัวเพราะแบบบารมีพ่อ
คิดว่าหนึ่งคือเกรงกลัวบารมีพ่อสองคือพ่ออาจจะเคยช่วยวัดหรืออะไรเงี้ยไว้อะ
เพราะว่าตอนที่น้องน้องใส่แว่นอะที่เป็นนักเรียนพี่ทีอะก็เคยบอกพี่ทีว่าพ่อพี่เนยก็คือเป็นแบบแก๊งใหญ่มาก่อนคุมตรงนั้นรู้จักผอโรงเรียนรู้จักเจ้าอาวาสอะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืม ใช่อาจจะแบบว่า
เออทางก็ไม่ใช่แล้วไม่ต้องต้องไม่ใช่เจ้าอาวาสแล้วสิ
คิดว่าคิดว่าอาจจะแบบว่าคอยปกป้องทุกคนมาก่อนแล้วมันเกิดเหตุการณ์บางอย่าง
เออก็เป็นคนที่แบบ respect ที่คนแถวนั้น respect กันอืม
ที่คน respect เออหมายถึงว่าเป็นคนดีอะในเชิงที่แบบปกป้องถิ่นแบบดีอะ
อืมอืม อ่า
แล้วเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เกิดเหตุการณ์พลิกผันแล้วพอพี่เนยขึ้นมาแทนทุกคนก็เลยยังเกรงกลัวแล้วก็เหมือนแบบหนึ่งคือนอกเหนือจากความเกรงกลัวอาจจะมีความเกรงใจกับเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืมต้องดูเดี๋ยวเรื่องนี้จะต้องมีการอธิบายให้เรารับรู้แน่นอนเรื่องประวัติของแก๊งวัดพลุ
อืม ใช่ใช่นะคะก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันต่อไปนะคะว่าเนยวัดภูกับพิธีวัดภูตอนนี้จะจบลงยังไงนะคะความสัมพันธ์นักเรียนกับครูติวเตอร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าพี่เนยจะจีบแพมด้วยวิธีไหนอีกเนาะน่าตื่นเต้นมากเลยชอบวิธีของพี่เนยทุกอย่าง ตั้งแต่เอาบัวมาจีบแล้วเป็นฉันฉันชอบเลยนะ
เออแล้วก็มาร้องเพลงแล้วก็ให้คนในแก๊งมาชูวับชูวับเนี้ย
โอ้โหแพ้เลยอ่ะสเปคเลยแบบเนี้ย
หูแพ้เลย
ก็สำหรับเรื่องพี่จะตีนะเนยนะคะ ยัง on air อยู่เนาะสามารถติดตามรับชมได้นะคะ ทางช่อง สาม เอช ดี นะคะ ทุกวันศุกร์เวลา ห้าทุ่มค่ะ ถ้าเกิดว่าใครดู ห้าทุ่มไม่ทันนะคะ ห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ เขาจะมีฉายใน เอ ไอ เอส Play ค่ะ ก็สามารถไปย้อนดูกันได้เนาะสำหรับใครที่ไม่อยากดูเหงาๆเปล่าๆเปลี่ยวๆนะคะ ก็มารอดูความ Sissy Go Round นั่นเองนะคะ ตอนนี้พาวกับพลอยก็มาถึงตอนล่าสุดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปแบบต่อเนื่องด้วยกันนะคะ กับพี่จะตีนะเนยนะคะสำหรับ อี พี สี่ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วมันมีปัญหานิดหน่อยเนาะตอนลงนะคะ ก็มีการแก้ไขอัพอะไรกันใหม่เรียบร้อยแล้วก็ฝากติดตามด้วยเนาะ
เลยทำให้ลงสลับกับห้านิดนึง
อ่า สำหรับกิจกรรมวันปีใหม่นะคะขอย้ำกันอีกที
อย่าลืม
อยากจะทำความรู้จักกับทุกคนมากๆจริงๆเนาะแล้วก็อยากจะแบบส่งของขวัญไปให้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันได้บ้างก็เลยคิดขึ้นมากันได้นะคะ ว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ทักเข้ามานะคะใน ไอ จี ของพวกเราสองคนนะคะ ไม่ต้อง follow ก็ได้เนาะแค่ทักเข้ามาใช่แค่ทักเข้ามานะคะว่า
เอาที่ทุกคนสะดวก อืม ครอบครัวซิสซี่ไม่ทิ้งกัน
ครอบครัวซิสซี่ไม่ทิ้งกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี พราวหรือ ไอ จี พลอยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตส่งของขวัญวันปีใหม่ไปให้ทุกๆคนที่ทักเข้ามาค่ะสำหรับวันนี้
ไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่หน้าวัดพุเย้